สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน มาทำห่อหมกหน่อไม้กัน อันดับแรกเราก็ใส่ข้าวแช่แล้วก็ใบยะนางซอยๆ ใส่พริกครับ โขลกเรียบร้อยแล้วนะ มืดหน่อยนะครับ ตำ มาตำต่อ นี่ครับหน่อไม้เรา เด้อ ตำต่อครับ แล้วก็หน่อไม้ลงไป เอาหน่อไม้ลงไปนะครับ พอเราตำใบยะนางกับข้าวแช่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เอาหน่อไม้ใส่ครับ ใส่ครกนี่แหละ หน่อไม้หน่อหนึ่งเยอะมากครับ เยอะมาก ไป ใส่น้ำปลาร้าครับ ปลาร้าแล้วก้างหน่อย ปลาร้าลงไป กลัวมันเค็มเราก็ไม่ได้ใส่เยอะครับ ใส่แป้งนัว พอประมาณครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ ใส่หลายแซ่บหลายหลาย พอ แล้วก็ตำครับ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมปลาร้าครับ ไม่ถนัดวะ ทำครั้งแรกนะเนี่ย มาดูครับ มาติดตามครับ ใกล้แล้วครับ ไม่รู้ว่าผมจะห่อเป็นไหมครับ ทำห่อหมกหน่อไม้ ทำห่อหมกหน่อไม้ นิดนึง เดี๋ยวค่อยใส่น้ำปลาร้าอีก มาเด้อครับ มาเด้อ มื้อแลง มื้อแลงมากินเด้อครับ เราจะมาตำหน่อไม้กัน ไข่นะ มาเด้อครับ มาเด้อ มาครับ มาครับ ห่อหมกหน่อไม้กัน ตกอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้วครับ ตากใบตองไม่แห้งแล้วนะครับ ชิมดูก่อนครับ ยังไม่สุกนะครับ ชิมแล้ว ขาดปลาร้า ขาดน้ำปลาร้า ต้องใส่น้ำปลาสักหน่อย ต้องเขย่าก่อนใส่ จะเค็มไหมนี่ น่าจะไม่เค็มนะครับ นี่เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับ เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวไปแบ่งพี่ป้าน้าอาให้แม่ด้วย กินห่อสองห่อก็พอผม แต่วิธีการทำมันนานๆ ครับ แล้วมาชิมครับ ต้องเอาไปนึ่งก่อนนะครับ ห่อแล้วไปนึ่ง ชิมรสชาติก่อน ไม่รู้ว่าขาดอะไร ถ้าทำเค็มแล้วมันไม่อร่อยครับ น่าจะปลาร้านิดนึง ได้แล้วครับ เก็บผักก่อน เก็บผักกันเด้อครับ นี่ไว้ใส่ห่อหมกหน่อไม้นี่ครับ ตอง ตองเราได้แล้วครับ เดี๋ยวเอาใบตองก่อนนะครับ อันนี้เพิ่งทำเป็นครั้งแรกครับ ไม่รู้จะทำเป็นไหมครับ จะทำห่อใหญ่ๆ ครั้งแรกครับ จะอิ่มเลยครับ กินห่อเดียว นี่ห่อยังไม่เป็นเลยนะครับ ใหญ่เกินไหม ห่อครั้งแรกเนาะ ห่อครั้งแรกครับ มาลุ้นกันครับว่าผมจะทำเป็นไหม ใบตองก็ ตองแข็งครับ นี่ได้แล้วครับห่อหนึ่ง ห่อเป้งๆเลยครับ กินไม่อิ่มแล้วนี่ ห่อเป้งๆเลย ห่อใหญ่มาก ตองของผม เป้งๆเลย ลืมใส่อันนี้ ใส่ตู้ เดี๋ยวค่อยใส่ตัวนั้นครับ จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ผมห่อ ได้ครับ ได้ โอเคอยู่ครับ โอ้ ได้อยู่ โอเค ได้แล้ว สองห่อ นะครับ สองห่อ ต่อมานะ พอไหม เป็นอยู่นะครับ เป็นอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ผมทำห่อใหญ่ครับ จุใจ จุใจไปเลย ห่อเดียวคุ้มค่า คุ้มค่าเลย เดียวคุ้มค่าเลยครับ ไม่เคยห่อสักที เนี่ยผู้ชายทำอาหารแบบประดิษฐ์ประดอยเนี่ยก็ไม่เก่งครับ ประดิษฐ์ประดอยไม่ค่อยเก่ง โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ห่อใหญ่ๆ จุใจ <coughs> ห่อเล็กครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นห่อเล็กบ้าง ทำห่อเล็กตัวนี้ ใส่ผักนิดนึง นิดนึงครับ ห่อ พันเข้าไป ไป ได้อยู่ ได้อยู่ เป็นอยู่ครับ นึกว่าจะไม่เป็น ถึงจะไม่สวยก็น่าจะแซ่บอยู่ครับ ไม่สวยก็แซ่บเด้อ นี่ห่อสุดท้ายครับ ยกขึ้นมา ห่อเล็กสุดท้ายครับ ได้ครับ ได้แล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ <laughs> โอเค ได้แล้วครับ เสร็จสมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์แล้ว หมกหน่อไม้ นี่นะครับ ห่อหมกหน่อไม้ เราก็จะไปนึ่งครับตอนนี้ ใส่มวยไป มวยเล็กครับ ขวดเขาเรียกว่าขวดเล็ก เต็มเลยครับ เต็มนี่เลย นึ่งครับตอนนี้ เสร็จกรรมวิธี เสร็จพิธีนึ่ง ใส่ใบตองไป เสร็จพิธีแล้วครับ ต่อไปเราจะไปนึ่งครับ ต่อไปเราจะมานึ่งครับ นี่ เราจะมานึ่งครับ หาหม้อปิดไว้ เราไม่ต้องเร่งไฟแรงครับ เดี๋ยวไฟไหม้หม้อครับ เดี๋ยวมารอชิมกับผมนะครับ ตอนเย็นนะครับ มีฝนตกพรำๆ อยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันเด้อ มื้อแลง คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝนตกผมเปียกหมดครับนี่ สีกระเดยอยู่ผม มาเด้อครับ มื้อแลงเด้อ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับ อย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งทุกครั้งนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ